สวัสดีครับเพื่อนๆ เชษฐ์ หนูนาฟาร์ม วันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหนูนะครับ มาหาน้องที่กาฬสินธุ์นะครับ เป็นหนึ่งอาชีพที่น่าลองนะครับผม บ่อนี้ อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ตัวนะครับผมเพื่อน นี่ครับ เจ็ดถึงแปดร้อย ตัวมีสองบ่อนะครับ มีบ่อนี้ บ่อเล็กนี้อยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย ตัวนะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่ก็จับขายได้แล้วนะครับ อายุ เจ็ดสิบห้า วัน หรือสองเดือนครึ่งนะครับผมเพื่อนๆครับ เลี้ยงไว้กินเองนะครับ อ่า เหลือก็ จำหน่าย แถวแถวบ้านนะครับ อาชีพเสริมนะครับ น้องมันก็ทำงานด้วยนะครับ หลังจากทำงานก็มาเลี้ยงกบ เวลาว่างนะครับ น่าลองครับผมเพื่อนๆน่าลองครับ การเลี้ยงกบ ไม่เหม็นนะครับไม่เหม็น ที่บอกว่าเลี้ยงกบแล้วมันเหม็นผมว่าไม่เหม็นนะครับดู การจัดการ การเปลี่ยนน้ำนะครับการให้อาหาร ผมว่ามันไม่เหม็นนะครับ แล้ว นะครับ ไม่ผอมนะครับผมเพื่อนๆสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวก็โอเคเลย ไซส์นี้นะครับ อืมครับ ตัวโตอยู่นะ อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับผมเพื่อนๆ ท่านไหนที่อยู่แถวๆนี้ก็แวะมาชมได้นะครับมาศึกษา มาสอบถามได้นะครับเลี้ยงยังไงอะไรยังไงนะครับน้องมันก็โอเคอยู่นะ การจัดการ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับไม่เหม็นน้ำก็ ไม่สกปรกมากนะครับไม่สกปรกเลยดีกว่า นะครับ ครับ มีโอกาสได้แวะมานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดโอกาสหน้าได้แวะมาเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับว่ามัน ไม่รู้ว่ามันจะเหลือหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้องบอกว่า มันเลี้ยงสองรอบนี้นะครับ รอบที่แล้วก็ สามเดือน คือจับขายหมดเลย นะครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เชษฐ์ หนูนาฟาร์มขอนแก่น สวัสดีครับ